โอ้โคลา แฟนตา สไปรท์เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ มักจะถูกใส่มาในกระป๋องทรงกระบอก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ลองคิดดูนะว่าถ้าคุณเป็นผู้ผลิต แล้วคุณต้องออกแบบกระป๋องที่ดีที่สุด คุณอยากจะให้คนดื่มดื่มได้สะดวกที่สุด แต่คุณก็อยากใช้วัสดุให้น้อยที่สุด แล้วก็ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าที่สุดเหมือนกัน หนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือทรงกลม การที่จะผลิตกระป๋องทรงกลมนั้น คุณจะใช้วัสดุน้อยที่สุด ข้อดีอีกอย่างก็คือมันไม่มีมุมอยู่ตรงไหนเลย ฉะนั้นแรงดันมันก็จะเท่ากันทุกๆจุดของกระป๋อง ไม่มีตรงไหนเป็นจุดอ่อน แล้วกระป๋องก็ทนแรงดันได้ดีอีกด้วย ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อีกนิดหน่อย อย่างแรกกระป๋องมันตั้งอยู่นิ่งๆไม่ได้ มันจะกลิ้งหล่นจากโต๊ะ มันใช้งานไม่ได้จริง ถึงแม้ว่าคุณจะทำให้ฐานมันแบนเพื่อที่มันจะได้ตั้งได้ ก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ลองคิดดูว่าคุณบรรจุกระป๋องลงในกล่องเพื่อที่จะส่งมันไปที่อื่นดูสิ ต่อให้คุณเรียงมันแบบใช้พื้นที่ได้มีประสิทธิภาพที่สุด มันก็จะมีการใช้พื้นที่เพียง 74% เท่านั้น ที่เหลือก็จะเป็นที่ว่างๆไร้ประโยชน์ ฟังดูเหมือนหัวฉันเลย เช่นเดียวกันกับถ้าเอาไปจัดบนชั้นวาง คุณจะเรียงกระป๋องพวกนี้ได้น้อยกว่าถ้ามันเป็นทรงแบบนี้ ดังนั้นทรงกลมจึงไม่ใช่ทรงที่ดีที่สุดสำหรับการบรรจุของเหลว แล้วถ้าเป็นทรงอื่นล่ะ รูปทรงที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับการใช้เก็บของเหลวและจัดบนชั้นวางก็คือทรงลูกบาศก์ ถ้าเป็นทรงนี้จะใช้พื้นที่ได้แบบ 100% เวลาบรรจุแล้วก็จัดบนชั้นวาง แต่ปัญหาก็คือทรงลูกบาศก์มีจุดอ่อนเยอะ เช่น ตรงมุม พวกมันสามารถแตกได้เนื่องจากแรงดันภายใน วิศวกรก็เลยออกแบบทรงที่เกิดจากทั้งสองรูปแบบนี้ขึ้นมา นั่นก็คือทรงกระบอก ทรงกระบอกนี่ใกล้เคียงกับลูกบาศก์เวลาเราต้องเรียงมันไว้ในกล่อง มันใช้พื้นที่ถึง 91% และในขณะเดียวกันมันก็ไม่มีจุดอ่อนตรงไหนเหมือนกับกระป๋องทรงกลม เพราะว่ามันไม่มีมุม ฉะนั้นมันก็เป็นทรงที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับผู้ผลิต อยากรู้วิธีการผลิตมันไหม ตอนแรกมันก็ดูเหมือนแผ่นอลูมิเนียมเรียบๆแบบนี้แหละ เจ้าแผ่นนี้นั้นหนากว่ากระป๋องในตอนสุดท้าย แต่นั่นเป็นเพราะว่ามันคือวัสดุทั้งหมดที่ต้องใช้ในการผลิตกระป๋อง พวกเขาวางแผ่นอลูมิเนียมนี้ไปตรงกลางระหว่างแผ่นรูปร่างเหมือนโดนัทที่มีรูตรงกลาง แล้วก็กดลงไปด้วยเครื่องตอกทรงกระบอก ทำให้แผ่นอลูมิเนียมกลายเป็นถ้วยเล็กๆ ถ้วยนี้ยังมีขนาดใหญ่กว่า และก็สั้นกว่ากระป๋องในตอนสุดท้ายนิดหน่อย ดังนั้นมันเลยยังต้องผ่านขั้นตอนอีก 2-3 ขั้นตอน คุณจะต้องเอาเจ้าถ้วยใบใหญ่นี้กดลงไปในเครื่องตอกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่าอีก 2 ครั้ง ตอนนี้ถ้วยก็มีขนาดที่เล็กลงแล้วก็สูงขึ้นแล้ว ด้วยการออกแรงเล็กน้อย และคุณก็จะได้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่คุณต้องการ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงสั้นไปหน่อย ขั้นต่อไปก็คือต้องทำให้ตัวกระป๋องบางลงอีกหน่อย อลูมิเนียมส่วนเกินจากข้างกระป๋องก็ทำให้ตัวกระป๋องสูงขึ้น ดังนั้นก็เลยต้องเอามันไปรีดในแม่พิมพ์วงแหวนอีกรอบ ซึ่งจะทำให้กระป๋องบางลงแล้วก็สูงขึ้น ต่อไปคุณจะต้องทำเครื่องวงกลมที่ก้นกระป๋อง มีเครื่องตอกที่ทำให้มันเป็นรอยเว้า ดังนั้นพอตอกเข้าไปก้นถ้วยมันก็จะกลายเป็นรูปโดม คุณต้องการโดมนี้เพื่อประสิทธิภาพที่มากขึ้นก้นรูปโดมใช้วัสดุน้อยกว่าแบบแบนแล้วมันก็ยังทนแรงดันได้มากกว่าอีกด้วยความโค้งช่วยกระจายแรงดันจากดันลงตรงๆเป็นผ่อนออกข้างๆถ้าอยากลองให้มั่นใจว่าแรงดันยังอยู่ให้ลองบีบกระป๋องเปล่าดูมันง่ายใช่ไหมล่ะแล้วลองบีบทั้งกระป๋องแบบมีน้ำดูยากกว่าเยอะเลยใช่ไหมล่ะนั่นเป็นเพราะว่าแรงดันจากภายในมันเท่ากับแรงดันจากภายนอกซึ่งทำให้คุณบีบได้ยากขึ้นกลับไปที่เรื่องกระป๋องกันต่อหลังจากที่ปรับรูปทรงมันเรียบร้อยแล้วขอบมันยังไม่เท่ากันแล้วก็เป็นหยักๆอยู่ถ้างั้นเราก็มาตัดให้มันตรงแล้วเท่ากันซะได้เวลาพิมพ์ฉลากกระป๋องแล้วการทำกระป๋องก็เกือบจะเสร็จแล้ว ส่วนมากตรงคอกระป๋องจะแคบลง การที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้น คุณจะต้องใส่แม่พิมพ์ที่เส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่าตัวกระป๋องไปในตัวกระป๋อง แล้วก็กดรอบๆแม่พิมพ์จากข้างนอก คุณสามารถทำซ้ำหลายๆรอบเพื่อจะได้มั่นใจว่ามันไม่มีรอยย่น แล้วจากนั้นคุณก็ปิดฝาข้างบน เท่านี้ก็เรียบร้อย กระป๋องคุณพร้อมใช้งานแล้ว ตอนนี้คุณก็สามารถเต้นแขนแขนได้แล้ว ไปต่อกันดีกว่า คุณพอเดาได้ไหมว่านี่คืออะไร มันคือขวดพลาสติกยังไงล่ะ มันทำมาจากเกล็ดพลาสติกที่เรียกว่าเพชร โดยปกติแล้วมันจะถูกนำไปผสมกับเกล็ดพลาสติกรีไซเคิล คุณทำขวดพลาสติกจากพลาสติกรีไซเคิลพวกนี้ล้วนๆไม่ได้หรอก เพราะมันจะสูญเสียคุณสมบัติทางกายภาพบางอย่างไป ส่วนผสมเหล่านี้จะถูกใส่เข้าไปในเครื่องฉีดขึ้นรูปพลาสติก ซึ่งจะทำให้มันร้อนแล้วก็ละลายเป็นของเหลวข้นๆ จากนั้นเครื่องอีกเครื่องก็จะขึ้นรูปให้มันเป็นรูปทรงกระบอกพร้อมกับทำให้เย็นลง แล้วตัวมันก็จะแข็งขึ้นทันที คุณก็จะได้หลอดทรงกระบอกใสๆ จากนั้นพวกมันก็จะถูกส่งไปยังเครื่องอีกเครื่องที่ทำให้มันร้อนขึ้นเล็กน้อย เพื่อที่มันจะยืด แล้วก็ใส่กระบอกดังกล่าวลงในแม่พิมพ์ที่เป็นรูปร่างของขวด แล้วก็อัดอากาศไปข้างในทำให้เป็นรูปร่างของขวดแบบนี้ แล้วก็ทำให้เย็นลงทันทีเพื่อที่ขวดจะได้คงรูป ขวดพลาสติกมักจะมีก้นที่แบน ยกเว้นแต่ส่วนโค้งเล็กๆนั่นมันไม่ได้ทำขึ้นมามั่วๆหรอกนะ ปัญหาก็คือฐานขวดมักจะมีรอยโค้งข้างนอกที่ทำให้มันวางไม่ค่อยเสถียร เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ คุณจะต้องอัดอากาศเข้าไปจากก้นขวด ซึ่งทำให้เกิดรอยบุ๋มเล็กๆที่ฐาน แล้วเราก็จะได้ขวดมาแล้ว นี่เป็นวิธีเดียวกับที่ทำขวดเนยถั่วหรือน้ำผึ้ง รูปร่างมันอาจจะต่างกัน และคุณก็สามารถผลิตขวดแบบไหนก็ได้จากกรรมวิธีแบบนี้ ขวดพลาสติกสำหรับเครื่องดื่มน้ำอัดลมมีรอยนูน500ที่ก้น ขวดก้นแบนเป็นที่นิยมเพราะว่ามันใช้พลาสติกน้อยกว่าในการผลิต แต่ขวดสำหรับเครื่องดื่มน้ำอัดลมแล้วก็น้ำโซดาต้องมีส่วนประกอบเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะว่ามันมีแรงดันภายใน คุณพอรู้ไหม เสียงฟูพวกนั้นแหละ มันดันพลาสติกออกมา ซึ่งทำให้ก้นที่เรียบและรูปร่างของขวดมีปัญหา ดังนั้นขวดเครื่องดื่มน้ำอัดลมเลยเป็นแบบโค้งๆ เพื่อที่จะได้ต้านแรงดันได้ ลองเปรียบเทียบกับพับกระดาษธรรมดากับม้วนกระดาษเป็นท่อดู กระดาษที่ม้วนเป็นท่อจะทนกับแรงกดดันมากกว่า พลาสติกทรงโค้งก็จะต้านแรงกดดันได้มากกว่า แก้วทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติหลายอย่าง ส่วนประกอบหลักก็คือทรายซิลิกา ซึ่งมีสัดส่วนถึง 45% ของส่วนประกอบทั้งหมด ผงโซดาที่อยู่ที่ประมาณ 15% ของส่วนประกอบทำให้ทรายซิลิกาละลายเข้ากันอย่างทั่วถึง หินปูนนับเป็นส่วนประกอบประมาณ 10% แล้วมันก็ทำให้แก้วทนทานขึ้น การจะผลิตขวดแก้วนั้น โรงงานต้องหลอมรวมผสมส่วนผสมดิบพวกนี้เข้ากันก่อน แล้วนำไปหลอมที่ความร้อน 1,500 องศาเซลเซียสทั้งวัน พอมันหลอมรวมกันแล้ว มันก็จะกลายเป็นของเหลวหนืดๆที่ถูกเทออกมาจากเครื่องหลอม แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆสำหรับขึ้นรูปแก้ว จากนั้นแก้วหลอมแต่ละชิ้นก็จะถูกเอาไปใส่ในแม่พิมพ์ที่ทำให้มันกลายเป็นท่อกลวงกึ่งหลอมกึ่งแข็ง ซึ่งเป็นรูปร่างสุดท้ายของผลิตภัณฑ์ จากนั้นแต่ละชิ้นก็จะถูกส่งไปยังแม่พิมพ์เหล็กที่คุณออกแบบเป็นรูปแบบต่างๆ ดังนั้นถ้าคุณเกิดอยากจะทำขวดที่มีลายสวยๆ นี่เป็นขั้นตอนที่คุณต้องใส่ลายเข้าไปในแม่พิมพ์ แล้วมันก็จะถูกนำไปผ่านความร้อนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีเครื่องอัดอากาศเข้าไปข้างในทำให้ขวดยืดยาวขึ้นเป็นรูปทรงสุดท้ายที่ต้องการ ตอนนี้ขวดก็เกือบจะเสร็จแล้วมันต้องไปผ่านความร้อนอีกรอบเป็นรอบสุดท้าย แล้วถ้ามันเจอกับความเย็นเร็วเกินไป มันก็จะแตกเพราะช็อกความร้อน เฮ้ย อุณหภูมินั่นลดลงเร็วมาก มันเหมือนกับตอนที่คุณเทน้ำเย็นมากๆลงในแก้วร้อนๆนั่นแหละ ฉะนั้นเครื่องมันก็จะค่อยๆทำให้เย็นลงช้าๆ แล้วหลังจากที่มันเย็นแล้ว ขวดก็พร้อมจะใช้งานแล้ว ขวดแก้วสามารถมีได้หลายสี แต่ปกติแล้วจะมีแค่สีใส สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาล มันมีหลายสีได้จากการเติมส่วนผสมหลายอย่างลงในวัตถุดิบขั้นแรกก่อนที่จะนำไปหลอม วัตถุดิบที่ไม่มีส่วนผสมเพิ่มเติมจะออกมาเป็นขวดใส การทำให้ขวดเป็นสีน้ำตาล คุณจะต้องใส่เหล็ก ซัลเฟอร์ และคาร์บอนลงในวัตถุดิบ ส่วนสีเขียว คุณจะต้องใส่เหล็ก โครเมียม แล้วก็ทองแดง เพิ่มโคบอลต์ออกไซด์กับทองแดง แล้วขวดก็จะกลายเป็นสีฟ้า ว้าว นั่นมันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากเลยเฮ้ อย่าว่าฉันนะ